เจออุบัติเหตุครับ เจออุบัติเหตุ น้องเขามาจากสร้างมิ่ง สร้างมิ่ง แต่ว่ามีดีกรีเนี่ยจักหน่อย เพิ่นว่าสิเมือศรีแก้ว เอ้ย เดี๋ยวผมเอาเชือกไปส่งให้เฮือนเด้อ
ค่ะ
ครับ
เอาไปไว้อันนั้น ต้นหมากอันนั้นก็ได้
ครับ
เออ ไว้ต้นหมาก
ครับ คันบ่นี่ก็เดี๋ยวสิให้ยอดล่ะไปเอาไปให้มื้ออื่น
ไปโลด
ครับ
มีไปต้นมะขาม
ครับ ครับ พอดีมีทีมงานครับ Ballsompho พอดีเลย โอเค คนไม่เจ็บเท่าไหร่นะครับ น้องพูดได้อะไรได้ แต่ว่าเมื่อกี้เห็นนอนกองอยู่กับพื้น นึกว่าเจ็บหนัก ก็เลยให้รถอีกคันสวนมา อยู่หน้าโป่งพอดีเลย นี่ ข้าวสารเหี่ย ครับ แม่น รถมากันนอนขวางอยู่นี่เลย แล้วก็ลาวน่ะไปนอนอยู่นี่ นี่ ลาวไปนอนอยู่นี่ ผมก็เลยแวะไปจอดหั่น แล้วก็เลยลุกขึ้นมาบัดนี้
สิเซมาแต่พุ้นนี่ สิหักมาแต่ข้างทาง เออ ไถมา
แกเมาแฮงมันบ่ได้สติ
ครับ ลาวเมา ลาวเมา
แฮงดอก พอเพิ่นลงนะ
ครับ เพราะว่าคันลงแฮงมันต้อง กาบมันต้องขาดแล้วเนาะ
กาบมันต้องขาดตัวยัง
แวะจอดรับ ตอนแรกก็คุยกันรู้เรื่องครับ ว่าจะไปส่งที่บ้าน เอารถอะไรขึ้นให้เรียบร้อย แต่หลังจากนั้นก็น้องก็น่าจะวิงเวียน ก็เลยเรียกรถฉุกเฉินของ อบต. ส้มผ่อมาครับ ตอนนี้ถึงเจ้าหน้าที่แล้ว น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับ น้องเป็นคนบ้านศรีแก้วครับ ชื่อน้องเนย
สำหรับมอเตอร์ไซค์ก็จะเอาไปส่งให้น้องนะครับ ก็ขอขอบคุณพลเมืองดีทุกคนนะครับ พี่ๆ นางงามส้มผ่อนะครับ มอเตอร์ไซค์ก็เอาไปลงให้เรียบร้อยที่เทศบาลศรีแก้วครับ ขอให้น้องปลอดภัยครับ